นี่ก็ภาคเช้าเนาะ ดำ คนงานจักคนหัวหน้า 10 ไฮ่นี่ไฮ่ใหญ่เด้อค่ะนี่ เต็มเบียงเบียงเบียง นี่ หนูก็เย็บโอนะถอนกล้าข้าวดำ บ้านหนูดำข้าวอินเดียเนาะค่ะเนาะ นี่ มืดมาอีกแล้วเด้อนู่นนะนู่น แล้วก็สูบน้ำค่ะ 100 ท่อนะ สูบจากห้วยบางซ้ายเฮาขึ้นมานะคะ ค่ะ เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งว่ามื้อนี้มีหยังกินเนาะ มื้อเช้านะลาบกระแตนะมื้อเช้า เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งน้องแจ๊ดเฮ็ดหยังกิน กล้า 400 พออยู่บ่ อันนี้ 300 ได้ 80 มัดแล้ว อีก 20 มัด เดี๋ยวมื้อแลงสิเอามะเขือนี่ละมาซุป ใส่เห็ดกระด้าง มะเขือโบราณค่ะนี่ มะเขือโบราณเฮานะ แต่ข่อยปีนี้ข่อยบ่ได้ไปปลูกนี่ หน่วยใหญ่นะคะแม่ มะเขือโบราณเฮา ข่อยยังบ่ได้เก็บเอาเลยว่าเขาเก็บเอาแล้วบ่ ข่อยก็สิบ่ได้นะมื้อแลง หากินตามนี้ก็ปลูกไว้ตามคันไฮ่คันนาเนาะ ของกินมีกล้วย มีมะเขือ กระถิน มื้อแลงสิขอละอยู่เอามือซุป ต่อกันออกมาสามเครื่องเนาะ อันนี้เครื่องหนูนะนี่ เบิ่งมืดมาแล้ว ฝนสิตก ไหวอยู่ดอก ไปเลย ไปเบิ่งคนงานบ่ ขึ้นเทิงเถงเลยเด้อ โอ้โห ได้ ดูแม่ครัว ดูแม่ครัว โอ้ย บอกให้ขึ้นมาตั้งนานแล้ว บอก 11 โมงไม่ต้องลง ให้เจ้าทำกับข้าว
ค่อยให้ข้าขึ้นพร้อมเขาพุ่น
โอ้ย คือเก่งแท้
ค่อยก็ละมิจัก
บอก
นั่งได้เนาะ ก็แจกเนาะก็นะ สิ้นแล้วบ่ สิ้นแล้วยิบอยู่บ่
มีคนอยู่หรอมะ
คืนนี้
มันได้ อันนี้
แกงอะไร
อันนี้เบิ่งสองแปด
แกงไก่ เมนูวันนี้นะ แกงไก่นะคะ ใส่หวาย ใส่ต่างๆ นานา
นี่ละ
ว่าเป็นตาแซ่บค่ะ บ่เอาลวก
มันทางเทิงบ่ผู้ชาย
ขึ้นไปแล้วเด้อ ข้อยสิอยู่ข้างล่าง ได้จักผ้าเลย
หม้อแปลงมันพี่ มันเป็น 27 ถ้าสองแล้วคนมันเลขแปด เออ
ชิมดูเถอะ
ก็เบิ่งอยู่ไทยตีฝรั่งนะ
เบิ่งเขาอีท้องมันนั่นก็ตีครับ
เออ อีผมสั้นแล้วก็ได้อีผมยาว
แล้วก็มา บอกมา
โอ้ย คนจองเลยเรื่องหมด
ครับ แม่แก่บอก เบิ่งหนัง สองสามสี่นะ มันเบิ่งหนัง เบิ่งหนังนะ เบิ่งหนัง คดไปเบิ่งหนัง
มันมี โอ้ มัน
ถ้าผู้เฒ่านั้นมันถึงบ่
ไม่ชมนะ
ไม่ชม เราว่าที่เอาถูกปะ เอาน้ำเยอะๆ เลยหนู
พูดได้นะ ไปแม่ ไปแม่
โอ้ย เอาอีกน้ำเนี่ย
ขอมะนาวหน่อยสิ
เหล้าเขาเรากินอยู่นี่เขาส่งเปรี้ยวผ่านเป็น โอ้ย พอเพิ่นได้ผลจบแล้ว เมาอยู่เด้
ไม่จะโทษแกงหนึ่ง
เบนางนะพ่ออาม
อายุบ่
อยู่วงโน้น
ค่อยค่อย
ไปทางเทิงดีกว่า ไปแบ่งกันไป เดี๋ยวจัดส่งนำหลัง พอละหัวหน้ายวกหลายมันเละ
เอาไปกินข้าวนะเว้ย
ข้าวคือเก่า
อ่ะ อีเมนี่
ตัวนี้
ข้าวกะหล่ำนะนี่ เบิ่งค่อยหาคนมาก่อน
ตัวนี้บ่
เออ นี่ละใบโลดชูมันกินโลด
ไม่ต้องเยอะมาก พอเนาะ
นี่ ก็เอาได้ไหม คุณก็แบ่งเอาหลัง
อีกิน
แปะพักกัน ใช่เลย
เออ เอาออก
ดี
โลดเอาเอาโลดผักกระตับ
ถ้ามีกินผักก็กินแต่กับ นะเอาข้าวมาพี่
นี่มากินน้ำขาวพี่เฮ้ย
โอ้ คนชั้นนี้เนอะ
มันเป้าละมา น้ำกินอยู่บ่นี่นะ
เออ น้ำกินทั้ง
เออ น้ำกินทั้งหมด อันนี้ก็แม่น
อยู่กับติ๊ก
เออ น้ำกินทั้งหมด น้ำกินหมดแล้ว
อ๋อ กินอยู่แล้ว
กินน้ำกิน
ตัวนี้จะน้ำกดได้
น้ำกินหมด
โอ้ยังไง
สอนในหมู่เพื่อหมู่มันเด้อสอนน่ะ
ไปทางเลย ต่ำห้องนึงทางเลยทางนี้
เอ๊ะ หมู่เพื่อหมู่มันเด้อสอน
เออ
สอนเพื่อสอนมัน
สอนเพื่อสอนมัน มา มา ข้าวจะเด้ มา มากินดิ เฮ้ย ก้นมือจะก้นค่ะ ไม่กินข้าว
อีแลกเมื่อผู้เดียว
มาหน้าเพื่อเลยอย่ามาให้นี่คือจบแต่
ปาดเห็นก็เป็นคน
เอาแล้วมากิน
เพื่อว่า